ต่อดีกว่าอาจารย์
ขอบคุณครับ
ประเด็นเรื่องค้ามนุษย์กับเรื่องเศรษฐกิจมันเกี่ยวข้องกันยังไงอาจารย์ครับ
อาเชิญครับเชิญครับ อ๋อเรื่องค้ามนุษย์ใช่ไหม
ฮะ
คืออย่างนี้ครับ ในช่วง10 ปีที่ผ่านมานี่นะฮะ
ครับ
เราเห็นแนวโน้มของโลกชัดเจนว่า มันมีความตกต่ำทางเศรษฐกิจใช่ไหม
ฮะ
นั่นก็ปี51 50มานะ
ครับ
8 ปีผ่านมาเนี่ย ทีนี้ความตกต่ำเศรษฐกิจเนี่ย มันจึงเป็นปัญหาหนักอย่างหนึ่งของเราที่ทำให้การส่งออกเรามีปัญหา
อืม
ประเทศที่เป็นมหาอำนาจต่างๆเนี่ยลดการนำข้าวถูกไหม
ครับ
การลดการนำข้าวเนี่ยไม่พอนะ เขายังพยายามที่จะรักษาตลาดภายใน
ฮะ
นะแต่นี้ความพยายามรักษาตลาดภายในของเขาเนี่ยนะ เขาเลือกใช้มาตรการที่ไม่ขัดต่อข้อตกลง นะ เรื่องการค้าเสรีถูกไหม
ฮะฮะ
มาตรการนั้นเรียกว่า NTB
เป็นยังไงครับ
Non-Tariff Barrier ข้อกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี
อืม อืม
นะทีนี้ข้อกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ใหญ่ๆนะ
ครับ
มีอยู่3อย่าง หนึ่งคือ Food Security บอกว่าอาหารคุณนี่มีสิ่งปนเปื้อนนะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อืม อา ครับ
หนึ่งนะ
ครับ
สอง คือสภาพแวดล้อมและมลพิษ นี่อาหารคุณนี่ก่อมลพิษนะไม่ใช่สินค้าคุณนี่ก่อมลพิษก่อคาร์บอน
ฮะ ฮะ
นะอย่างนี้นะหรือไม่ก็บอกว่าคุณเนี่ยไป จับปลาแต่ทำให้เต่าสงวนของโลกเสียหายไปด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม ฮะ
นะเราเคยดูมาแล้วข้อนี้นะ
ครับเรื่องกุ้งเรื่องอะไรใช่ไหมอาจารย์ตอนนั้น
ข้อที่ 3เรื่องสิทธิมนุษยชน
ฮะ
ซึ่งสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันจะครอบคลุมเรื่องการใช้แรงงานเด็ก นะ
ฮะ
การใช้แรงงานต่างด้าวโดยไม่เคารพถึงสิทธิมนุษยชน การค้ามนุษย์ นี่แหละ ทั้งหมดนี้นะเราเรียกว่าเป็นมาตรการที่เขาเลือกนำมาใช้ ประเทศไหนที่เข้าเงื่อนไขนี้กระโดดทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
ของเราเองนะมันได้มีสัญญาล่วงหน้ามา 4-5 ปีแล้ว
อืม
นะเราอยู่ใน tier 2นะอย่างน้อยใน3สินค้าหนักเลยนะที่อยู่ใน tier 2ตอนนั้นเนี่ยคือสินค้าประมง
ฮะ
จาก tier 2เป็น 2.5 จาก 2.5 เป็น 3 ในยุโรปบอยคอตไปเลย
ครับ
นะตัวที่2คือน้ำตาล
อืม
อ้อยเพราะอ้อยเป็นฤดูกาล
ฮะ
พอหมดฤดูกาลโลกคนงานทิ้ง
อา
เอาคนงานพม่ามาพเขมรมาอะไรมาเนี่ย
ฮะ
จ้างทำงานเสร็จปั๊บก็โละทิ้งเลย
ครับ
ไม่ดูแลไม่สนใจเขาก็จับตาดูนี่มันเป็นการ ทำอย่างนี้เป็นการเอาเปรียบแรงงานไม่เคารพสิทธิมนุษยชนนะเป็นการค้ามนุษย์ต่างๆนะ
อืม อืม
และสุดท้ายคือแรงงานทั้งไทยและทั้งต่างด้าว
ฮะ
ที่อยู่ในลักษณะการค้ามนุษย์ผมยกตัวอย่างนะผมเป็นที่ปรึกษามูลที่ปวีนาเนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมนั่งรับเรื่องร้องทุกข์เลยนะ
ฮะ
คุณเชื่อไหมเมื่อ2 ปีมาแล้วเนี่ยนะ คนจากพิษณุโลกนะ
ครับ
ไปสมัครงานที่สงขลาตอนอายุ22เนี่ย
ฮะ
ไปทำงานที่ผับ
อืม
ทำได้7 วันผับบอกว่าผับจะปิดแล้วไม่มีขาดทุนทำงานไม่ได้เพราะฉะนั้นจะหางานใหม่ให้ทำ
อืม ฮะ ฮะ
เขาก็ดีใจว่ามีงานใหม่ต่อใช่ไหมก็ไปรับงานประมง
อา
ลงเรือนะครับ อยู่ในทะเลนะครับ23 ปีไม่ได้ขึ้นฝั่งครับ
โอ้โฮ23 ปี
นี่คนไทยนะครับ
โอ้โฮครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าจ้างก็ไม่ได้
ฮะ
อาหารกินวันละ2 มื้อน้ำท่าก็ไม่ได้
อ๋อคือเหมือนเป็นทาสในเรือเลยนะอาจารย์นะแบบเนี้ย
ใช่ครับ
อ๋อ
ทำอะไรผิดถูกทุบถูกตี
อืม
ไอ้นี่คนไทยนะ
ครับ
มันมีอยู่จริงไง
ฮะ
เราก็เตือนล่วงหน้าแล้วว่า
ครับ
ทางต่างประเทศก็จ้องนะ
ฮะ
คือเราพลาดนิดเดียวไม่ได้เลยเรื่องพวกนี้นะเพราะเขาเองเขาอยากจะรักษาตลาดภายในเขาไว้อยู่แล้ว
อืม ครับ
เราพลาดนิดเดียวก็โดนเลยเราอำนาจน้อยอำนาจต่อรองก็น้อยประเทศก็ ลำบากกว่าเขาใช่ไหม
อา
ก็ยอมเขาทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าเขาแกล้งเราไหม มันก็คล้ายๆอย่างนั้นนะครับนะแต่ถามว่าแล้วจริงไหมที่เราทำมันก็จริงอีก
อืม อา คือเขา
มันไปสอดคล้องกับเงื่อนไขที่เขาต้องการจ้องอยู่แล้วไง
จ้องจับผิดอยู่แล้วอย่าให้พลาดมานิดหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเลยอย่างงั้นอา
ถูกต้อง นะเราก็ไปทำให้เขาเห็น ถูกไหม
ครับ
นี่แหละ มันแล้วเป็นไง
อา อืม
มันบอกว่าเฮ้ยคุณ2เลยนะ 2.5 เลยนะ
อืม
เราก็ไม่ปรับปรุงแก้ไข
อืม
คสช.มานะถึงจะมีการเอาจริงเอาจังถูกไหม
เออ เอ๊ะอาจารย์
ก่อนหน้านี้ทำไม่ทำอ่ะ
ก็คำถามก็คือว่าทำไมก่อนหน้านี้ไม่มีการเอาจริงเอาจังเหมือนยุคคสชเนี่ยครับ
นี่คำถามไง นะ คราวนี้ ผมคิดว่านะ ที่ไม่เอาจริงเอาจังเพราะหนึ่ง นายจ้างเป็นใจ
ครับ
สอง ราชการบางพวกเป็นใจ
อืม
นายจ้างเป็นใจยังไงครับ การรับแรงงานเถื่อนมาเนี่ยนะนายจ้างสามารถกดค่าจ้างได้ครับไม่ต้องจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำครับ
อืม
ข้อที่สองเนี่ย การรับแรงงานเถื่อนมานายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าหัวครับคือไปขออนุญาตต้องจ่ายค่าหัวให้เขาอะให้หลวงนะ
ครับ
ต้องค่าสามเมื่อคนงานมาทำถูกต้องเนี่ยนะต้องจ่ายสมทบ เบี้ยประกันสุขภาพเขาอะนะ
ครับ
อย่างนี้นายจ้างไม่ต้องจ่ายพูดง่ายๆถ้านายจ้างจ้างแรงงานเถื่อนเนี่ยมันคุมได้หลายชั้น
อืม
ทำผิดนิดเดียวที่จะไล่แกกลับคนงานก็กลัวยอมทุกอย่าง
ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายลดลงด้วยนี่นายจ้างนะส่วนเจ้าหน้าที่บางประเภทเนี่ย ก็รับค่าหัว นะบางแห่งนะครับ ไปแขวนตู้แดงไว้ที่หน้าโรงงานนะ
ครับ
ตู้แดงนี้จะมีไฟแดงๆติดอยู่ด้วยกลางคืนจะมีคนเปิดตู้ครับ เอาเงินไป คนหยอดเงินคือใครคือนายจ้าง
อืม อืม
ผมเห็นมาแล้ว
ครับ
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเรื่องจริงว่าเราอยู่ในกระบวนการค้ามนุษย์จริงๆนะและเรื่องนี้มันเตือนมา
อืม
4-5 ปีแล้วว่ามันกำลังจะแรงขึ้นแรงขึ้นนะแก้แค่หน่อยเราก็ไม่ได้สนใจ
ครับ
ขณะที่เรามีปัญหาส่งออกนะตั้งแต่ต้นปี2558มาผมเห็นนะ
ครับ
มันติดลบมา 2-3 เดือนต้นๆมาแล้วนะ
อาใช่ครับ ครับ
แล้วเราก็จะมาเจอปัญหานี้ซ้ำเติมเข้าไปอีก
อา
มันคือบางทีนายจ้างบางประเภทเนี่ยนะราชการบางประเภทเนี่ยเขาเห็นผลประโยชน์เฉพาะหน้ามากเกินไป
อา
ไม่คิดเป็นผลประโยชน์ระยะยาว ถูกไหม
คือจะเอาต้นทุนถูกเข้าว่าอย่างเดียวโดยไม่อืม
ต้นทุนถูกเข้าว่าทำง่ายๆเข้าไว้ก่อนนะ
อืม
ไม่ได้คิดอนาคตมันจะเป็นยังไงพอเป็นขึ้นมาปรากฏใครเสียมากที่สุดก็ตัวนายจ้างเองนั่นแหละ
อืม ครับ
ทำไมอ่ะเพราะเขาไม่ซื้อสินค้าไง
มันไม่ใช่เฉพาะไอ้นายจ้างที่ใช้แรงงานเถื่อนอย่างเดียวสิอาจารย์นายจ้างที่เขาดีๆก็โดนไปด้วยใช่ไหมแบบนี้
คนอื่นโดนไปด้วยไง ก็คำถามของผมคืออย่างนี้ไงเรามีสมาคม
ฮะ
ทำไมสมาคมไม่ดูแลกันอ่ะ
อืม
เรื่องนี้นะตอนที่ผมเป็นที่ปรึกษาสมาคม
ครับ
สภาอุตสาหกรรมเนี่ยนะ
ครับ
เราก็พูดกันอยู่แล้วก็คือสภาอุตสาหกรรมบางคนเขาก็ดีนะก็พยายามนะแต่ว่ามันก็ไม่เกิดผลอะไรเท่าไหร่
ครับ อืม
นะอันนี้เป็นการบอกว่า ทำไมเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพเขาไม่หลั่งน้ำตาเพราะอะไร
อืมนั่นน่ะสิ
นะเวลาเรามือจะแก้ตอนนี้ใช่ไหมคสช.มาแก้ใช่ไหม
ครับ
กว่าถั่วจะสุกงาไหม้หมดแล้วอ่ะ
อืม ฮะ
มันโผล่ขึ้นมาเรื่องโรฮิงญา
ฮะ
จริงๆโรฮิงญาเนี่ยมันเป็นคือเป็นหนองฝีที่มันแตกออกให้เห็นชัดนะแต่เรื่องนี้มันสะสมมาตลอดเวลา
ครับ อืม
นะแรงงานเถื่อนแรงงานค้ามนุษย์ที่ มันมากกว่าโรฮิงญานะก็คือแรงงานพม่านั่นแหละโรฮิงญาก็คือพม่านั่นแหละ
ฮะ ครับ
แต่ก็กลุ่มพวกนี้นะครับ นะทีนี้กลุ่มที่ค่อนข้างโชคดีเนี่ย คือกลุ่มเชื้อสายมอญครับ
อืม
เชื้อสายมอญเข้ามาแล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยคือคนมอญเขารักกันนะ
ครับ
คนมอญในเมืองไทยเขาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
อืม
เขาก็อาจจะโดนน้อยหน่อยว่ามีคนคอยจับตาดูอยู่นะคนมอญนี่นะแต่คนพม่าเชื้อสายอื่นนี่นะจะลำบากหน่อยนะกะเหรี่ยงก็ยังดีหน่อยเพราะว่า
อืม ครับ
หรือว่าคนไทยใหญ่พวกนี้นะก็คนไทยใหญ่ก็พูดภาษาไทยได้นะ
ครับ
มีปัญหาอะไรก็พอจะมีบอกคนข้างห้องได้โรฮิงญาเนี่ยมันนะโรฮิงญาเขาพูดอะไรไม่ได้เลยนะ
ฮะ อืม
มันจะบอกใครก็ไม่เรื่อง เขาจึงโดนหนักไง
ฮะ อา ครับแล้วตรงนี้อาจารย์จะทำยังไงฮะอาจารย์แนวทางที่จะ ให้มันลดลงหรือให้มันมีผลกระทบน้อยลงด้วย
ก็ไม่แปลกนี่ครับนะผมจะมาในกระทรวงพัฒนาสังคมเลยนะ
ครับ
งานก่อสร้างสร้างบ้านมั่นคงที่ผมทำให้กระทรวงพัฒนาสังคมเลยนะ
ฮะ
แรงงานไทยมันก็ไม่มีครับ
อืม
เราไปได้แรงงานเขมรมาก็ขออนุญาตถูกต้องแค่นั้นเองครับมันมีอะไรอ่ะ
อืมอืม
ยุคนี้เนี่ยอย่างยุคทหารยุคคสช.เขาเนี่ยเขาก็อนุมัติรวดเร็วนะว่าไปเนี่ยรวดเร็วดีนะไปรับมาชายแดนแล้วมาแจ้งเขาว่าทางนั้นคนนี้คนก็จ่ายตามหัวถูกต้องไปก็ไม่มีอะไรเนี่ยก็ไปสร้างบ้านกันไปนะก็เพิ่มค่าใช้จ่ายบ้างเล็กน้อยถ้าเราคิดแค่นี้นะ
ครับ อืม คือพูดง่ายๆว่าต้องเลิกไอ้ ความเชื่อเดิมๆใช่ไหมอาจารย์ที่
คือทำเพื่อระยะยาวมันก็ไม่ยากอะแต่ทำไมคนบางคนไม่ยอมทำ
อ่า เขายังติดอยู่ไอ้ระบบเดิมนะแบบอาจ่ายตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยค่าน้ำร้อนน้ำชาเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้
<laughs> คือเขายินดีไปจ่ายทางอื่นแต่นี่ทำมันถูกต้องไง
สุดท้าย อา อืม ฮะ
นั่นแหละครับ
ครับ แล้วตรงนี้เองเนี่ยนะครับพอเราทางการไทยเราทางรัฐบาลชุดนี้ก็ดูเข้มแข็งในเรื่องของการ ปราบปรามนะฮะจับนู่นจับนี่แยะไปหมดเลยเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์เราดีขึ้นไหมในแง่ที่ว่าการกีดกันทางการค้าอะไรต่างๆมันจะลดน้อยลงไหมฮะ
ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ
อืม
เพราะว่าเราแสดงให้เห็นเรื่องโรฮิงญาใช่ไหมแต่ถามว่าคนอื่นล่ะ
ครับ อ่า
โรฮิงญาเป็นข่าวขึ้นมาก็จ้างจับแต่การค้ามนุษย์ในรูปแบบอื่นมันเยอะแยะนะ
อืม
ยกอย่างการค้ามนุษย์ในรูปโสเภณี
อืม
คุณเชื่อไหมว่าเมืองไทยปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
มันกำลังจะเป็นศูนย์กลางค้าโสเภณีไปแล้ว
อืม
โอ้ทั้งจีนทั้งเวียดนามทั้งเขมรทั้งลาวทั้งยุโรปตะวันออกมันคลักกันที่นี่ครับ
ฮะ
ถ้าคุณประเมศอยากจะรู้นะ
ฮะ
ลองเดินไปแต่วงเวียน24กรกฎาคมครับ
อ่า
น้องๆที่หากินแถวนี้นะคนจีนทั้งนั้น
อืม
มายังไงอ่ะพวกแก๊งลูกหมูก็คุมกันอยู่เพราะว่าขนกันมาเนี่ย
อืมอืม
อันนี้นานโบราณนะก็ทำมาเป็น10 ปีแล้วนะ
ฮะ
และเราทำอะไรบ้างอ่ะ นะผมนั่งในมูลนิธิปวีณาเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเกือบ คือเรียกว่าวันเว้นวันอ่ะจะเจอปัญหาพวกนี้นะ
อาๆครับ
บางทีก็คนไทยถูกหลอกไปมาเลเซียไปสิงคโปร์ไปซาอุ
ฮะ
นะไปสหรัฐอเมริกาไปแอฟริกาใต้โอ้
ฮะ
ต้องตามกันควักเลยนะ
อืม
คนไทยเนี่ยก็มีคนมาร้องเรียนที่มูลนิธิใช่ไหมแต่ถามถ้าเป็นคนจีน
ครับ
คนเวียดนามมันร้องเรียนใครครับ
อืม เขาก็ไม่รู้จะไปไหนอะอาจารย์ อา
ในร้องเรียนใครครับ
อา
มันต้องทำกันได้ต่อไปไง
ฮะ
ไอ้คนไทยยังมีคนร้องเรียนกันบ้างนะ
ฮะ
นี่เป็นอย่างนี้ครับ
อา คือพูดง่ายๆพอสมมุติเอาแล้วหมดเรื่องโรฮิงญาเนี่ยนะเอารัฐบาลก็ ทำไปแก้ปัญหาไปก็เห็นเป็นข่าวไป จบแล้ว
แต่การค้ามนุษย์ยกอย่างการค้ามนุษย์โสเภณีเนี่ย
ฮะ
บังคับคนเป็นโสเภณีนะ
ฮะ
มันแก้ได้ป่ะ
เออ
ฮะเขาก็ยังจับจ้องอยู่นะ
เดี๋ยวก็ต้องมาแก้เรื่องนี้กันอีก หมายถึงว่าพอหมดเงื่อนไขนี้ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะมีเรื่องแบบนี้ปูดขึ้นมามันก็จะเป็นเงื่อนไขในการกีดกันทางการค้าเราอีก
ใช่ ไอ้ครับ
อ๋อ
ก็ชอบอยู่แล้ว
อืม
ก็จ้องอยู่แล้วครับ
อา ทีนี้
นั่นแหละ
ในเชิงแก้ปัญหาให้มันเป็นระบบเนี่ยมันจะต้องรื้อต้องทำอะไรกันยังไงบ้างอาจารย์พอวาดแนวทางให้เห็นได้ไหมครับ
คือ ผมพูดจริงๆนะ
ครับ
กฎบัตรกฎหมายนี่ก็มีอยู่นะ
ครับ
แต่มันผมเรียกว่าเรามี law in book
อาๆครับ
เข้มแข็ง นะแต่ law in action เนี่ยอ่อนแอ
อืม
<laughs> คือกฎหมายในตัวหนังสือนี่เข้มแข็งนะ
ครับ
แต่กฎหมายในทางปฏิบัติเนี่ยมันอ่อนแอ
อ๋อคือที่บอกว่าไอ้กฎหมายบ้านเรามันไม่รุนแรงเนี่ยไม่จริง
ไม่จริงอะครับผมว่ามันใช้ได้อยู่แล้วแหละ
เออ เออ
แต่มันไม่ปฏิบัตินะครับ
เออมันปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายการเอา
ใช่
อืม
ใช่ฮะ นั่นเป็นหลักเลยนะ
ครับ ครับ อาก็
ท่านจะทำยังไงเมื่ออยู่ที่การปฏิบัติ
อืม
คุณจะมานั่งโวยวายร่างกฎหมายนั้นกฎหมายนี่เนี่ยก็ร่างกันไปเถอะก็ฉันไม่ปฏิบัติอ่ะ
ฮะ เออ
ถูกไหม
ฮะ แหมพูดแบบนี้แล้วมันจะไปโยงเรื่องต้องอย่างนี้ต้องปฏิรูปตำรวจแบบนั้นแบบนี้ด้วยหรือเปล่าอาจารย์มีส่วนไหมฮะ
อ๋อนั่นแหละมันต้องทำตรงนั้นแหละ
อืมใช่ไหมฮะ
เขาเรียกเราจะต้องปฏิรูปผู้ปฏิบัติงานทุกสาขาอย่างขนาดใหญ่
อืม ฮะ
นะพอปฏิรูปปฏิบัติงานเนี่ยกล้าไหมนะครับ
อา
อ้าว100 คนคนนี้ โดนอย่างนี้100 คนคนนั้นโดน
อา
เห็นนี้ประกาศส่งจางยาเอาเงียบไปแล้ว
ฮะ
<laughs> อะไรอย่างนี้ครับ
ฮะ อย่างกรณีโรฮิงญาเนี่ยพอข่าวออกมาตำรวจเอาจริงเอาจังผู้ใหญ่เอาจริงเอาจังเข้าไปทลายขบวนการโอ้โฮมันก็น่าตกใจเหมือนกันนะอาจารย์
ก็ใช่ไง
คนที่รับผิดชอบเองหมายถึงตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ข้าราชการแม้แต่นักการเมืองท้องถิ่นที่บอกมาจากการเลือกตั้งของคนในท้องถิ่นก็ไปพัวพันอีนงตุงนางมั่วกันหมดเลย
ก็ใช่ไงก็หมดเลยครับ
เออ ส
นะคือของพวกนี้เนี่ยถ้าคนที่มีอำนาจไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมันทำยากนะ
ฮะ
มันทำยากนะ
อา
ผมจำได้ว่าเวลามูลนิธิปวีณาไปช่วยเหลือคนเหล่านี้นะ
ครับ
คุณเชื่อไหม เราไม่สามารถใช้ตำรวจท้องถิ่นได้เลยครับ
อา
นะ
ฮะ
ตอนนี้ปวีณาเขาก็มีเส้นสายตำรวจของเขาอยู่แม่เขาก็เอาตำรวจพวกเขาเนี่ย
ฮะ
ไปเล่นงาน
อืม
โดยที่ตำรวจท้องถิ่นไม่รู้ตัว
ฮะ
ถ้าเขารู้ล่วงหน้าจบครับ
อา เหมือน
เหมือนกันหมดครับ
ก็คือเขาก็จะส่งข่าวสารอะไรให้ถึงกันแล้วก็ไหวตัวทันอืมอืม
ถูกต้องแป๊บเดียวครับเขาก็รู้กันหมดครับ
อา อา
แล้วจะแก้ยังไงครับ
ก็เป็น
กฎหมายก็มีอยู่
ฮะ
ใช่ไหมระบบก็ดีแต่ว่าพอลงวิธีปฏิบัติมันไม่ปฏิบัติครับ
อืม
สรุปก็คือว่าการแสวงหาประโยชน์โดยไม่ควรเนี่ยมันมากเกินไปไง
ครับ
นั่นแหละเรียกคอร์รัปชันก็ได้เลย
ครับ
เพราะเป็นรากเหง้าเลยนะเอาจริงๆจังเอาพวกเนี้ย
อืม เอาละครับแหมเป็นฟังแล้วก็ยังไงก็ต้องพยายามทำนะอาจารย์แม้ว่าจะดู
ครับ ครับผม
หนทางมันจะไอ้
ครับผม ครับผม
รุงรังยุ่งยากกันไปหน่อยนะครับ
นะ ก็หวังว่า รัฐบาลนี้พอจะแก้อะไรได้
ครับ
พอสมควรมั้งนะก็รอดูกันอยู่ครับ
ครับ ครับก็ดูนายกเขาก็เอาจริงเอาจังเรื่องนี้นะครับ
ครับครับ ครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ